สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องโหราพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทย ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ดาวเด่นทั้งหมดสิบดวง จะไล่ตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์วันนี้ตกราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งปู่เอกราชาฤกษ์ เป็นอนุเกษตรสลับเรือนและได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวจันทร์สองอยู่ในราศีสิงห์ ตกตำแหน่ง โจโลฤกษ์ ได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือน ดาวอังคารสามอยู่ในราศีเมษ มหัทธโนฤกษ์เป็นดาวเกษตรและได้ตำแหน่งปู่เอก ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งทลิโทฤกษ์ มาตรฐานดาวมหาจักรและราชาโชค ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่ง ราชาฤกษ์เป็นดาวเกษตร ตราธิบดีและอยู่ในตำแหน่งปู่เอก ดาวศุกร์หมายเลขหกอยู่ใน ราศีเมถุน ได้เพชฌฆาตฤกษ์ มาตรฐานดาวจุลจักร ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกร ได้ตำแหน่งภูมิปโลฤกษ์มาตรฐานดาวคือเกษตราธิบดี ได้ตำแหน่งปู่เอก ดาวราหูแปดอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์ มาตรฐานดาวเทวีโชคและได้ตำแหน่งปู่เอก ส่วนดาวเกตอยู่ใน ราศีกุม ได้ตำแหน่ง เทสาตีฤกษ์ และดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งโจโลฤกษ์นะครับรวมทั้งหมดสิบดวงในวันนี้ ผมได้คัดมาทั้งหมด หกดวง ดวงเด่นที่หนึ่งก็จะเป็นดาวอาทิตย์ และตำแหน่งปู่เอกราชาฤกษ์และก็ตำแหน่งมหาจักรในมาตรฐานดาวนะครับ ดวงที่สอง เป็นดาวอังคารหมายเลขสาม อยู่ในราศีเมษ ตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์เป็นเกษตราธิบดีและยังได้ตำแหน่งปู่เอก ดวงที่สาม ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งทลิโทฤกษ์ มหาจักรและราชาโชค ดวงที่สี่ ดาวพฤหัสบดี อยู่ในราศีมีน ได้ตำแหน่งปูเอกราชาโชคและเกษตราธิบดี ดวงที่ห้าดาวเสาร์ หมายเลขเจ็ดอยู่ในตำแหน่งราศีมังกร ภูมิปโลฤกษ์ เกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งปูเอก ดวงที่หก ดาวราหูหมายเลขแปดอยู่ในราศีเมษ มหัทโนฤกษ์ได้ตำแหน่งเทวีโชคและได้ตำแหน่งปู่เอกนะครับทั้งหมดหกดวง ในวันนี้ ส่วนที่เด่นที่สุดวันนี้ที่ผมจะ นำเสนอให้ท่านก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ท่านสามารถนำไปจับคู่กับตัวอื่นได้เลยครับที่หกตัวที่ผมให้นี้ ส่วน สองตัวที่ผมจะจับให้เป็นคู่ ไปเสี่ยงโชคในตำแหน่ง สองตัวล่างของรัฐบาลไทยนะครับก็จะมี หนึ่งสามกับหนึ่งห้านะครับสองชุด ส่วนชุดสามตัว ที่ท่านจะสามารถนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ทั้งตำแหน่งสามตัวหน้าและสามตัวท้ายนะครับ และได้เป็นลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี หนึ่งสี่เจ็ด สี่ เจ็ดแปดนะครับสองชุด ก็เป็น เลขที่ให้ในวันนี้นะครับเป็นดาวเด่นทั้งหมดในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ท่านที่สนใจที่จะ ที่จะสนใจตัวเลขนะครับเรามี ห้องกลุ่มไลน์ ในในช่องโหราพารวยนะครับท่านสามารถกดได้หรือว่ากดไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีเลข แนะนำให้ท่านนะครับเป็นหุ้นประจำวันเราจะมีให้ทุกวันในห้องไลน์นะครับ ก็จะมีอาจารย์หลายท่านนะครับ วางแนวทางในแต่ละท่านให้ท่านได้ นำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ท่านกดสมัครไปที่ ลิงก์โหราพารวยแล้ว ทักไปที่แอดมินนะครับแอดมินจะแนะนำท่านหรือถ้าท่านทำไม่เป็นแอดมินจะ สมัครให้ท่านนะครับแล้วก็จะดูแลท่านตลอด ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ใช้ได้ฟรีตลอดนะครับ ส่วนทาง สถาบันตักกศิลาโหรานะครับก็เป็นสถาบันที่ เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์นะครับตั้งแต่เบื้องต้นนะครับพยากรณ์ แล้วก็จะมีวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับเจ็ดตัวสี่ฐาน ทักษะมหายุค การให้ฤกษ์ ลายมือ ไพ่ยิปซีต่างๆนะครับไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล ไพ่รูน นะครับลายมือ ท่านสนใจวิชา ใดท่านสามารถ สอบโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะครับ โดยสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์ยาหรือท่านอาจารย์กิต ขติยวัฒน์ประสิทธิ์นะครับ ส่วนผมนั้นได้ก็ได้เปิดสอนวิชา หาเลขเด่นรายวัน ก็จะเป็นหลักสูตรสองวันนะครับสำหรับท่านที่ ไม่รู้ทางด้านโหราศาสตร์ แต่ถ้าท่านมี ความรู้ด้านโหราศาสตร์แล้ววันเดียวก็ สำเร็จได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ